สวัสดีครับ ผมบอลพุทธิพงศ์ครับ
และดิฉันขนมปังนัตรีตาค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Fast ธุรกิจกับ Pimclick ครับ
รายการที่เราจะเชิญผู้ประกอบการตัวจริงนะคะ เข้ามาพูดคุยในเรื่องของธุรกิจกันค่ะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับ เป็นแขกรับเชิญที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษานะครับ และเธอได้มีการโฆษณาบน Facebook Fanpage เข้ามาช่วยธุรกิจของเธอครับ
ชื่อฟางนะคะทำธุรกิจทางด้านเกี่ยวกับการศึกษา มีเว็บเพจนะคะ ชื่อ Bangkok English Station นะคะคอนเซปต์เนี้ยสร้างขึ้นมาจากการที่เรามีความชอบส่วนตัวทางด้านการสอนภาษาอังกฤษ แล้วเราต้องการที่จะนำความรู้ตรงเนี้ยมาสอนคนที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับคนทำงาน หรือว่าพวกนักเรียน แต่ว่าเราจะเน้นเป็นลักษณะของการนัดเจอกันข้างนอกค่ะ
แล้วหลักๆคนที่มาเรียนพิเศษกับเราเนี่ยเป็น วัยทำงานวัยรุ่นหรือว่าเป็นวัยสูงอายุครับ
คือจริงๆมีหมดเลย มีทุกอายุเลยทุกวัยอะนะคะ ครั้งแรกๆสมัยก่อนที่ทำอะก็คือจะหานักเรียนโดยผ่านทางพวกพันทิป สักพักหนึ่งทำไปได้ประมาณ สองสาม ปีก็เลย
ค่ะ
ต้องการที่จะหานักเรียนเพิ่มขึ้น ก็เลยสร้างเฟซ เฟซบุ๊กขึ้นมา
จากรูปแบบธุรกิจอย่างที่บอกมาเนี่ยค่ะโรงเรียนสอนภาษาโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นชินกันเนาะในเรื่องของการสอนภาษาที่เป็นแบบห้องเรียนเอยหรือว่าการที่เราจะต้องไปแบบซื้อคอร์สแล้วก็เข้าไปนั่งเรียนในห้อง
ค่ะ อืมค่ะ อ่าฮะ
แต่ตัวเนี้ยจะเป็นการสอนภาษาที่เราไปนัดเจอกันข้างนอกตามสถานที่ทั่วไปทีเนี้ยมันก็จะทำให้คนที่มาเรียนอย่างเงี้ยค่ะมีความรู้สึกว่าอ่ามี
ใช่ ใช่
self confidence มากขึ้น
อ่าฮะ
ทีเนี้ยสงสัยนิดนึงอะค่ะว่าโดยปกติแล้วว่าคนมันจะไม่ค่อยคุ้นชินกับวิธีการเรียนแบบนี้มีการโปรโมทหรือว่ามีการทำอะไรยังไงบ้างไหมคะที่ทำให้ถึงกลุ่มคนตรงนั้นมากขึ้น
ค่ะ เราก็พยายามโปรโมทคอนเซปต์ออกไปให้คนเหมือนกับว่าโอเคเขาต้องรู้เนอะเราจะต้องมานัดเจอกันสถานที่ข้างนอก เพราะว่าเราจะไม่ได้มีห้องเรียน มันเลยเน้นเป็นคอนเซปต์ว่าโอเคเราต้องมาแบบเจอกันเป็น in person มากกว่า เราก็จะโปรโมทใน Facebook ไปด้วยแบบเหมือนกับว่าโอเคจะมาเรียนที่นี่นะเป็นสถานที่ตรงนี้อะไรเงี้ยคือเราจะเขียนคอนเซปต์ให้เคลียร์ไปเลยใน
อืม ค่ะ
Facebook อะค่ะอืม
ทีนี้ผมถามนิดนึงในส่วนของ Facebook เนี่ยปกติเราโพสต์เรื่องเกี่ยวกับการขายคอร์สเรียนอย่างเดียวไหมหรือว่ามีการให้ความรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษาอังกฤษบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อมีด้วยมีด้วยเพราะว่าเราไม่ได้เน้น hard sell
อ๋อ
ใน Facebook เท่าไหร่ก็คือจะเป็นลักษณะของการแชร์ความรู้ค่อนข้างเยอะจริงๆแรกๆตอนที่ทำอ่ะจะเป็นการแชร์ความรู้ล้วนๆเลย
โอเคค่ะ
งั้นแสดงว่าคนที่มากดไลค์เราก็คือคนที่สนใจที่จะเรียนภาษาอังกฤษจริงๆ
อ่า ใช่ใช่จะเป็นอย่างนั้น
อ่าครับ แล้วพอจะบอกได้ไหมครับว่าอายุในช่วงวัยของคนที่กดไลค์เพจเราเนี่ยคือคนจากช่วงอายุไหนครับ
ค่ะ อืม อืม เอ่อจริงๆใน Facebook อะเวลาเราหาข้อมูลนะนะคะเรื่องของ audience อะคือเราก็จะเซตไปเลยว่าเราต้องการอ่าอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ว่าเราต้องการประมาณตั้งแต่อ่ะสิบแปดขึ้นไปเนอะจนถึงประมาณหกสิบแล้วเราก็สามารถที่จะเซตได้ว่าเราต้องการคนที่อยู่ในเมืองไทยในกรุงเทพหรือว่าในสถานที่ตรงไหน
ค่ะ
ก็คือมีการเลือกออร์แกนิกด้วยว่าจะให้ขึ้นในบริเวณไหนใครเป็น
อืม อืม
scope ของเราถูกไหมครับ
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวขอลิงก์เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนิดนึงแล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างตอนนี้ค่ะช่วงโควิดเนี่ยอยากทราบว่าตัวโควิดเองเนี่ยกระทบกับทางโรงเรียนมากน้อยแค่ไหนไหมคะ
อย่างที่ น้องบอกมันก็คือมีผลในโควิด
ค่ะ
เพราะว่ามันทำให้เราต้องเปลี่ยน
อาใช่
เอ่อ behavior นิดนึง
เพราะจากที่เราออกไปข้างนอกเราก็ต้องมานั่งเรียนในออนไลน์แทนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จากใช่ ใช่ ใช่อะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่จริงๆผมว่าพอเรามีเครื่องมือออนไลน์เข้ามาเนี่ยมันมันมีประโยชน์เพิ่มขึ้น
อืม อ่าอันนี้ก็คือเป็นข้อดีด้วยที่คือมันก็สามารถเข้าถึงคนทั่วประเทศ
ยังไงเดี๋ยวผมขอให้คุณฟางช่วยฝากช่องทางการติดต่อนะครับเผื่อมีใครสนใจอยากจะเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็อยากจะมีความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นจะติดต่อคุณฟางได้ทางไหนครับ
อืม ก็สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์ใน Facebook ได้นะคะ ชื่อเพจว่า Bangkok English Station หรือไม่ก็สามารถทักไลน์มาได้ก็จะเป็น บี เค เค English Station นะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ วันนี้ขอขอบคุณคุณฟางมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ